สวัสดีครับนะครับมื้อนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาทำเมนู รถ ตงเตง รถตงเตงก็คือรถพุ่มพวงนั่นแหละเราก็เหมือนเดิมยังไม่ได้ไปไหนนะฮะหากิน อันที่หน้าบ้านนะหากินอยู่นาน บ้านอย่าฟ้องนี่แหละนะครับผม อันนี้นะฮะอันนี้คือ หน้ากากหมู นี่ หน้ากากหมู หนึ่งชิ้นนี่ ตอนหนึ่งเพิ่นเอามาหน้ากากหนึ่งเพิ่นก็มาหั่นเป็นตอนแบบนี้นะฮะเป็นตอนแบบนี้นะฮะอันนี้มูลค่า40 บาทแพงบ่พี่น้องนะฮะ <laughs> อันนี้คือตอนหนึ่ง40 บาท นะฮะตอนหนึ่ง40 บาท จะได้ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรา มาเริ่มว่าเราจะทำเมนูอะไรเป็นตาแซบไหมนะฮะโอเคเดี๋ยวมา เริ่มขั้นตอนนะฮะการทำ เมนูหน้ากากหมูเป็นชู้ชาวบ้าน <laughs> นะฮะหน้ากากหมูชู้ รักเรือล่ม อ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการบั้งมันหน่อย นะฮะ บั้งอย่างนี้ บั้งมันจักหน่อยนะฮะ อันนี้ ชึบ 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 โอเค กัง จากนั้นก็ ใส่ รสดีซะหน่อยนะครับ หน่อยเดียวก็พอนะครับ หมักนิดนึง นี่ อ้าว โอเคเดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปครับผมนี่ หมักแล้ว
นำไปย่างไฟอ่อนๆนะครับ ให้มันพอสุกให้มันซอสุกหน่อยมันหอมๆขึ้นมาจักหน้อยพี่น้องแล้วค่อยไปทำประกอบอาหาร ในลำดับต่อไปพี่น้องย่างหอมๆซะก่อน
นะครับ ทีนี้พอเราย่างพอให้มันมีกลิ่นเพื่อว่าให้มันมีกลิ่นแบบ มีกลิ่นไอ้ควันไฟในจักหน่อยนะฮะเราก็จะ เอามาหั่นเอาไปหั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับ เอามาหั่นเนี่ย ย่างแล้วๆนะครับปิ้งแล้วๆนะฮะเอามาหั่นเป็นชิ้นบางๆนะฮะ ชอบแบบนี้ ลงไป เข้าไป อย่างนี้ นี่ หั่นเป็นตอนจังสิครับพี่น้องโอเคอ่ะหั่นเสร็จเรียบร้อยจะได้ประมาณนี้นะฮะ40 บาทจะได้ประมาณนี้นะฮะจากนั้นเราก็ ใส่เครื่องปรุงของเรานะครับน้ำปลา น้ำปลา ไป น้ำปลาเสร็จแล้วก็ มะนาว บักนาว หอมบักนาวหอมกลิ่นมะนาว นะฮะ ถ้าชอบเปรี้ยวเยอะก็ใส่เยอะไม่ชอบเปรี้ยวเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะนะแต่ผมเป็นคนชอบกินเปรี้ยวนะ ผมเป็นคนมากินส้มนะครับ ใส่เยอะหน่อย มาไป ชุบ ทีนี้ก็ ชูรส ไม่ต้องตวงหรอกกะเอานะครับชูรส พริกป่น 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 ชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะไม่ชอบเผ็ดเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ นี่ ใส่ประมาณนี้ แล้วแต่ไผมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายนะครับแล้วก็ หอม ลงไป นี่ ลงไปนี้ เรา ปะ นี่ คนเลย ปั๊บ นี่ โอเค นี่ให้มันเข้ากันเด้อ คนให้มันเข้ากันมาเลย คนให้มันเข้ากัน อ่ะนี่นะฮะ ท้ายสุดก็ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่วเองนะฮะ มันจะเป็นเม็ดคูรูคีรีอย่างนี้ <laughs> มันจะเป็นเม็ดจากน้อยคั่วเองครับพี่น้องข้าวคั่วลงไป ใส่ คนอีกบ่เนี่ย ปั๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วนี่คือ น้ำตกหัวหมู <laughs> น้ำตกหน้ากากเทวดาโอ้ไม่ใช่น้ำตกหน้ากาก ไรเดอร์โอ้ไม่ใช่ หน้ากากหมูตกน้ำตกน้ำน้ำตกโอเคไป นี่ ไร วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือเมนู น้ำตกหัวหมู เป็นชู้กับเธอ <laughs> น้ำตก น้ำตกหัวหมูชู้รักเรือล่มโอ้ไม่ใช่ น้ำตกหัวหมู กู้ ปัตตภี นี่เป็นไง นะฮะ สีสันก็จะ ประมาณนี้ฮะสีสันก็จะประมาณนี้มาทีนี้นี่มากินข้าว เรามากินข้าวแบบในป่าเฮ็ดอาหารอยู่บ้าน นะฮะเฮ็ดอาหารอยู่บ้านแต่ว่าอันมากินอยู่ ทงนานะครับผมมาทีนี้ เอาชีวิตรอด ในป่า ทำอาหารที่บ้านแล้วมาเอาชีวิตรอดในป่าทำอาหารในบ้านแล้วก็มากินที่ป่าโอเคนะฮะ เอา โอ้ เห็นชัดไหมเนี่ย อ่ะ นี่ มา อ่ะ มาเด้อกินข้าว <laughs> เราก็จะมี อัน ยอดผักกระเดาดิบพ่อพี่น้องยอดสะเดาดิบนะฮะ เจริญอาหารก่อนชิม กิน คำใหญ่ๆอย่างสิ แซ่บด้วยล่ะพี่น้อง แซ่บอยู่ รสชาตินี่ รสชาติจัดจ้าน ลมพัดเย็นสบาย ลมพัดเนี่ย เย็นมากนะฮะ มันจะเจริญอาหารเนาะพี่น้อง มาดูใกล้ๆแบบเนี้ย จากที่ดูมุมนะฮะ จากที่เบิ่งมุมไกลแล้วบัดนี้มาเบิ่งมุมไกลบัดนี้ เรามีอย่างแน่ นะฮะผักของเรามีอะไรบ้าง นี่คือผักกระเดาดิบ <laughs> ผักกระเดาดิบไปพี่น้อง เก็บเอาเมื่อกี้แหละนะฮะไม่ได้ลวกดอกเอาแบบทั้งสี่ละ แบบขมเร้าใจไปเลยนะฮะ นี่คือน้ำตกหัวหมูแล้วก็ผักกระเดาดิบ ขมปี๊ด ขมปี๊ด ขมปี๊ดแต่ก็อร่อย ทีนี้ ถ้าเกิดว่านะฮะ ถ้าเกิดว่า หมูมันเลี่ยน มันมีแต่มันหมูใช่ไหม เราถ้ามันมีมันหมูถ้าเรารู้สึกเลี่ยนเราก็จะใช้กระเทียมโทนนะฮะ กินกับกระเทียมก็อร่อยนี่ กระเทียมวางไปอย่างงี้ นี่ กระเทียมและก็น้ำตกหมูเข้ากันไหมลองดู โหระพา โหระพาก็เข้ากันเหมือนกันนะฮะ เอาอย่างนี้เลย โหระพาเนี่ย เอาแบบเป็นปุ้มเป็นปุ้มอย่างนี้เลยนี่โหระพา ก็คือ มันจะไม่ค่อยนิ่ม นะฮะ เวลามาย่าง เนื้อเนี่ย มันจะบ่นิ่มนะฮะมันจะกระด้าง คือมันจะมีความสู้ฟันซะหน่อยนะครับมันก็จะ มีการสู้ฟันหรือมันจะเหนียวนิดหน่อย มันเหมาะสำหรับที่จะเป็นกับแก้ม นะฮะ เหมาะที่จะเป็นกับแก้มมากกว่า เป็นกับข้าวก็แล้วแต่คนชอบเนาะบางคนก็ชอบแบบให้มันสู้ฟันหน่อยมันสิสู้ฟันหน่อยมันสิเหนียวหน่อย นะฮะ แต่ว่าหั่นเอาไปเป็นกับแก้มก็ได้เอาไปเป็นกับข้าวก็ได้แล้วแต่ผู้มักผมก็ว่าก็กินได้รสชาติก็ดี นะฮะดีเพราะว่าเราใส่ผงชูรสเยอะ <laughs> นะฮะแล้วก็ เรียกอะไร บรรยากาศก็ดีรสชาติอาหารก็ดีนะฮะ บรรยากาศก็ดีรสชาติอาหารก็ดีนะฮะ เนี่ยมันจะสู่ฟันมันจะกรึบกรึบมันจะกรึบกรึบนะจังน้อยนะฮะ หูใบโหระพาใส่เบิ่ง หุ่นใบโหระพาใส่นี่ปานว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูอันนี้เดี๋ยวนี้ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมู งบ40 บาท นะฮะ40 บาท ข้าวเหนียวปื้อลงไป เนี่ย คำใหญ่ๆกินคำใหญ่ๆมันจะได้แซ่บๆนะฮะ ยอดผักกระเดาดิบ อันนี้ยอดผักกระถิน <laughs> อันนี้คือยอดผักกระถินนะ ลืมเก็บมา ไม่ต้องล้างหรอก นะฮะมันอยู่ที่ทุ่งนา มันไม่มีสารเคมี มันเป็นของธรรมชาตินะฮะ ไม่ต้องล้างหรอกกินโลด สุดยอด อร่อย อร่อยจนกินหมดอีกแล้วนะครับ กินเบิร์ดอีกแล้วพ่อพี่น้อง แซ่บคัก คำสุดท้ายของเรา นี่คำอร่อยจนคำสุดท้ายเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเอา อร่อยจนคำสุดท้ายเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงกับน้ำตกหัวหมูชูรักเรือล่ม มือกด ว้า ก็ นะครับ แซ่บ แซ่บจนว่า กินเบิดจานเลย นะครับ แซ่บจนกินเบิดจานเลยทิชชู่กับบ่มีนะครับ ไม่ได้เอาทิชชู่มาเอาใบยังนอเสร็จนอมาดิ <laughs> นะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆเมนูง่ายๆนะครับสำหรับอัน อาหารอีสานบ้านเฮานะครับนั่นก็คือน้ำตกหัวหมูชูรักเรือล่ม <laughs> ตั้งซื้อไปทั่วไปทีบแล้วเจ้าวะทีนะครับ แล้วก็ ออกมากิน ที่ทุ่งนา ที่ทุ่งนาคือเก่า นะครับที่แรกว่าสิ ว่าเอาชีวิตรอดในป่าล่ะมันนี้เอาไปเอามาไปป่าบ่ทันก็เลยมาแวะทุ่งนาก่อนนะครับผมก็เลยเป็น เอาชีวิตรอด กลางทุ่งนา โอ้แสบอิ่มจุก ครบรส นะครับครบรสนะครับกินแล้วก็ต้องไปออกน้ำหนักลดน้ำหนักไหมเนี่ยนะครับ นี่ กินแล้วพุง ขี้โพ โอ้ เต็มท้องเลย นะฮะอิ่มมากมากนะครับอิ่มมวกมวกนะครับ ก็ถือว่า ภารกิจนี้เมนูนี้ก็สำหรับใครที่ชอบเนาะเนื้อมันอาจจะ เกินว่าอาจจะมีความ เหนียวแน่กระด้างแน่แต่ว่ากะ แล้วแต่ผู้มักมันกะมันหน่อยนะครับตัวเป็นตัวหูมันนี่หูหมูนี่มันจะหน่อยนะครับเท่ากับ เกินว่านะครับ มันหน่อยมันกะบ่เลี่ยนนะครับมันก็ไม่เลี่ยนนะครับ ก็จะ ทำให้กินได้แบบเยอะนะฮะถ้าเลี่ยนมันก็ กินได้ไม่ค่อยเยอะนะครับเอาอันนี้คือมุมมืด <laughs> อันนี้คือมุมสว่าง อันนี้คือมุมมืดอันนี้คือมุมสว่าง เอารถไถมาอย่างเนาะมาเนี่ย เขามาตามหาใครรถใครนะ นะครับ ก็ เอา โอเคครับกับวิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เมนูง่ายๆนะครับวันนี้กับงบประมาณ40 บาทแพงยังได้หมูเนี่ยนะครับต้นหน่อยๆเนี่ย40 บาทแต่ว่า40 บาทแล้วก็ กินอิ่มอยู่นะครับ40 บาทเนี่ยกินอิ่มอยู่นะครับ ก็ เอาไว้ เอาไว้เจอกัน EP หน้าว่าจะทำเมนูอะไรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่มีแนวที่จะไปหาอยู่หากินนะครับ ท่านไหนมีแนวไปล่านะครับเขาก็เฮ็ดซื้อรถน้ำรถตรงเตงไม่เฮ็ดกินไปสักก้อนนะครับผมโอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้า ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ดาราหลับเซิน ดาราหลับเซินมาอีกแล้วนะ <laughs> รับเชิญแบบมาแบบไม่มีค่าตัว <laughs> มาอีกแล้วทีเอาไปกลับบ้าน เอาชีวิตรอดในป่า กลับบ้านเอาชีวิตรอดในป่า โอ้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  บุกเข้าไปในป่า ในป่ามีอะไร โอ้โอ้โอ้เอาชีวิตรอดในป่า